คราวนี้เรามาต่อข้างที่ชั้นที่สองกันต่อเลยนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับรอบนี้ รอบนี้จะวางไว้ทั้งหมดก็เจ็ดเส้นนะครับ วางเข้าไปเลยเจ็ดเส้น โอเค จับใส่เข้าไปนะครับ สี่เส้นละ ห้าเส้นนี้นะครับ หกเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นที่เจ็ดนะครับเจ็ดเส้นนี้ ก็จะครบนะครับ ก็จะครบแล้วยี่สิบเอ็ดเส้นนะครับ ข้างที่หนึ่งนะครับยี่สิบเอ็ดเส้น โอเคเสียงดีนะครับ ฟังคร่าวๆเสียงก็เข้าท่าแล้วนะครับ เราก็มาทำให้เสร็จนะครับทำด้าม โอเคก็ตาม โอเคนะครับเมื่อกี้นี่ กลับไม่ถูกด้านนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ โอเคแล้วก็จะทำด้ามเลยนะครับ ทำด้ามนี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับ โอ้ได้การนะครับ เสียงดีเลยนะครับ ทำด้ามให้เสร็จไปเลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ หนึ่งข้างนะครับสำหรับตอกก้านลานนะครับ คู่นี้เป็นงานก้านลานเม็ดแตงนะครับ เตรียมส่งลูกค้านะครับวันนี้ก็เข้าเสร็จนี่ก็ทำด้ามเสร็จก็แพ็คแล้วก็ไปส่งเลยนะครับ <coughs> ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ไขว้กากบาททับทำทับเชือกเส้นแรกนะครับ เสร็จนี้ก็เราก็มัดให้แน่นแล้วก็ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเตรียมทำข้างที่สองต่อนะครับ โอเค นี่ก็เสร็จไปหนึ่งข้างนะครับสำหรับงานก้านลานนะครับ เม็ดแตงนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับเอาฟังเสียงดู ข้างเดียวนะครับนี่ โอ้สุดยอด บอกเลย เยี่ยมครับ